สวัสดีครับ ผม อ้วนซ่าพาทัวร์ครับ พามาเที่ยวเมื่อวานนี้พาไปเที่ยวแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะพามาหาอะไรทานกันนิดนึงปกติเราพูดถึงมันฝรั่งเนี่ยเราต้องนึกถึงเฟรนช์ฟรายแล้วก็พวกขนมกรอบใช่ไหมอบกรอบเป็นถุงๆแต่ไม่ไม่บอกยี่ห้อแต่ว่ามาวันนี้ครับเรามีของแปลกมาแนะนำอีกหนึ่งที่ที่ชาวเพชรบูรณ์หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นรวมถึงผมด้วย เมื่อวานนี้ได้ลองชิมมาแล้วอร่อยมาก ตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าร้าน โอเคโปเตโต้ครับอยากรู้จะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวตามมาดูข้างในกันดีกว่า ตามมาเลยครับ
ชื่อร้านโอเคโปเตโต้เป็นมันฝรั่งเสียบไม้ เป็นของว่างที่นักกีฬาที่มาแข่งขันในงานกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบหก มะขามหวานเกมนิยมกันมาก และที่สำคัญราคาถูกมาก เพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ก็คือน้องมาจากจังหวัดอะไรกันคะ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเหรอคะ ที่กรุงเทพมีแบบนี้ไหมคะ
ไม่มี
ได้เคยทานหรือยังคะ
ค่ะเคยแล้วค่ะ
อร่อยไหมคะ
ก็อร่อยดีค่ะ
ชอบรสชาติไหนมากที่สุดเหรอ
sour cream ค่ะ
sour cream เหรอคะ เรามีความรู้สึกไงพอกินเข้าไปแบบเหมือนมันฝรั่งแบบทั่วไปไหมคะ
ก็อร่อยก็ทั่วๆไปค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้ผมยืนอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับ ชื่อว่าพี่อะไรครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ
พี่เล็กค่ะ
ครับ พี่เล็กชื่อจริงว่า
สลิที่นันค่ะ
ครับผมแล้วไปยังไงมายังไงถึงได้มาเป็นเอ่อมันฝรั่งที่มันรูปร่างแปลกๆอย่างเงี้ยครับ ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
อ๋อ มันก็มีแนวคิดอะไรนิดหน่อยอะค่ะ ก็เลยออกมาทำอือฮึคิดว่าเป็นรายได้ที่โอเค
อ๋อ อืมแล้วก่อนก่อนที่จะทำมันฝรั่งเนี่ยพี่เล็กทำอะไรมาก่อนครับ
ตัวหนึ่ง ก่อนที่ทำพี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับท่องเที่ยวนะคะอือฮึก็พาลูกค้าเที่ยวทัวร์ทั่วไปอะค่ะ
อืม อืมแล้วพี่เล็กทำอ่ามันฝรั่งอันนี้มานานหรือยังครับ
ประมาณสักแปดเดือนค่ะ
แปดเดือนนะครับรายได้เป็นยังไงบ้าง
รายได้ก็โอเคนะคะ
อืม
อือฮึดีมาก
ปกติพี่เล็กจะขายอยู่แถวไหนครับ
พี่จะขายตามงานทั่วไปค่ะ ออกทุกจังหวัด
ออกทุกจังหวัดเลย
อืมตามงานประจำปีทั่วไป
แล้วร้านครับแล้วสุดท้ายเนี่ยอยากให้พี่เล็กช่วยบอกหน่อยว่าไอ้แต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
แต่ละอย่างมันเป็นอะไรบ้างเช่น
อืมมันมีมันมีรสอะไรบ้างอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ มันจะมีรสพวกชีส spicy อ่า พิซซ่าสาหร่ายกระเทียม sour cream อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่ขายดีที่สุดของร้านคือต้มยำกับ
ต้มยำ
บาร์บีคิว
อืมสองอย่างจะอร่อยที่สุด
อือหือใช่ อร่อยที่สุดผงเราทำเองด้วย
ครับ
อือหือ
แล้วเกิดใครที่ดูเกิดดูแล้วอยากจะทำขึ้นมานะครับจะติดต่อได้ยังไงครับ
ติดต่อได้ยังไง ก็เราขายแฟรนไชส์อยู่อะค่ะก็ตามเบอร์โทรหน้าร้าน
ครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ไหนครับ
ศูนย์แปดเก้าค่ะ ห้าสามศูนย์ หกสามสามสาม
ครับผม
อือหือ
เอาว่าใครที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อมาตามเบอร์ที่ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานดีกว่าหิวแล้วครับ วันนี้ก็ครับได้อย่างที่เห็นนี่เลยครับ มาหนึ่งไม้ ไม่แน่ใจว่ารสอะไรนะน่าจะเป็นต้มยำนะเนี่ยเพราะตอนนี้คนกำลังคึกคืนเต็มร้านเลยครับใครที่สนใจก็ลองแวะมาแล้วกันกับที่หน้าโรงยิมมวยที่สถาบันการพละศึกษาครับ แล้วก็ใครสนใจจะติดต่อเป็นแฟรนไชส์ของตัวเองก็เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์จะวิ่งอยู่ข้างล่างนี้นะครับ วันนี้ ขอตัวอ้วนซ่าไปกินก่อนแล้วกันครับหิวครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปครับสวัสดีครับไปละ